เอาละครับตอนนี้เราก็ต้องมาดูแล้วครับว่าจากนี้ไปเนี่ยนะสถานการณ์มันจะพัฒนาไปอย่างไรกันต่อมีหลากหลายความเห็นนะครับหลากหลายความรู้สึก มาดูความรู้สึกนะแอด5นะความรู้สึกของเพื่อนทหารด้วยกัน นะ ที่เพื่อนของเขาเนี่ยนะครับต้องสูญเสียนะได้รับบาดเจ็บนะ ถ้าเป็นคนไทยเราก็นับบอกว่า ทหารไทยเราเสียขาที่7แล้วนะครับไปดูคลิปนี้กันครับ
สิ่งที่ผมเจ็บใจที่สุดนะครับ คือเพื่อนผมเองนะครับเรียนมาด้วยกัน สำหรับผมนี่ผมแค้นมากเลยนะครับแค้นมาก มันไม่ได้ทำให้เราขวัญเสียขวัญตกแต่อย่างใดนะครับมันยิ่งทำให้หน้าแนวนี่ฮึกเหิม แค้นมากนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ให้แกกลับมาให้ไวนะครับกลับมาให้ไวมีจิตใจที่เข้มแข็ง รวมทั้งให้กำลังใจครอบครัวแกด้วยนะครับ เพื่อนนะครับคนที่ไปรับเขาพูดนะครับเขาเห็นหน้าตาแกเนี่ยไม่ได้มีเสียใจไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรนะครับ หน้าตายังห้าวหาญเหมือนเดิม เมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะครับเพื่อนเอ่ยปากมาว่ากูจบภารกิจแล้วใช่ไหม ได้ยินแล้วรู้สึกมัน เจ็บใจมากเลยนะครับ หน้าแนวก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับสู้ต่อไป ทุกพื้นที่ก็คือบ้านของเรา ต้องเคลียร์ให้สะอาด ขอบคุณมากๆครับ
นะครับชัดเจนเลยนะครับทุกพื้นที่คือบ้านของเราต้องเคลียร์ให้สะอาดนะฮะ